พามาเบิงปลาโดดหนาฝาย เอฟ ซี ครับประตูน้ำครับ เอ้ย เปลี่ยนประตูเปิดแล้วตอนนี้เอ้ยเบิง เอฟ ซี เบิงมันโดดครับเบิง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  โอ้ข้าวเดียวครับมัน เออ สู้ไม่เบิงคักกันนะมันโดดโดงโดงโดงเขาหันเลย เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดตรงไว้ครับ ฝนตกมาสองสามอาทิตย์ต่อกัน เอฟ ซี ตกแห้งตกคอยน้ำมันไหลเดี๋ยวเขาเจ้าเลยเปิดประตูน้ำครับ ก็ได้เป็นโอกาสคนชาวบ้านหาอยู่หากิน เอฟ ซี ครับ ปลาบ่ไข่เด้อปลาปลาไข่ออกเบิดหรอ ปลาบ่ไข่ครับ บ่มีปลาไข่ ซุ่มโดดเขากับเขา เอฟ ซี ซุ่มโดดบ่เขากับบ่เขาครับเพราะว่าน้ำมันแห้งเนาะก็เจ้าโดดตีน้ำ เป็นปลาขาวหัวแข็งครับ เอฟ ซี ขาวหัวแข็งขาวกลุ่ม เอ้ย เอาลงไปว่าท่านหอดหานาทีอยู่ เอฟ ซี ปลาอยู่ในหัน ประมาณสองโลได้ละวะนั่น อืม เอ้ถ้าพุ่นเขาเจ้ากะ ตกเบ็ดเนาะ เอฟ ซี เนาะถ้าพุ่นตกเบ็ดปลากดครับถ้าพุ่น ตกเบ็ดปลากด เสี้ยนแหบ่มี น้ำมันน้อยแหย่ามวาลงไปมันก็เกาะ เอฟ ซี เกาะปูนครับ น้ำมันน้อย ขันว่านเขาสิว่านลงนี่ละ ปลาก็เที่ยมากครับเนี่ยผ้ามากับปูนมากับปูนมากับปูนเลยมาอยู่วาง วานแหได้วางนี่ครับน้ำบ่แห้งเท่าใด โอ้ยประตูฟังพุ่นแต่ก่อนเขาบ่ทันเปิดนะครับประตูฟังพุ่นบ่ทันเปิดเนี่ยเปิดแล้ว ปกติจะเปิดฟังนี่ครับนี่เปิดฟังนี่ครับฟังกลางเปิดสองฟัง พี่มาเบิ่งปลาเพิ่นเอาขึ้นมาแล้ว เอฟ ซี
มาเอาบอกเขามาเอาเปิดตอนนั้นบอกก็จังเลย
หากินง่ายๆเลยไอ้ปุ้ยเอ้ยเบิ่งมีแต่ปลาเนี่ย เอฟ ซี ไอ้ต้อยข้างในนี่ดูเดือดแห้งโดดลงหัน
มีตัวใหญ่
ใหญ่อยู่
เออมาเข้าหลังนี่ตัวน้อยมันน่าสวยื
อ ม
นี่ตัวสวยนะนี่มาเจ้าตัวใหญ่ด้วย
บางสามสี่มือเมื่อวานมุมมาแล้วนั่นวานลงไปดึงสู่น้ำขาดปัดไปเลยจบเกมเลยโอ้ยเจ้โอ้ยคนไหนมันโดดขึ้นมาทางขางนะโอ้เอาเดี๋ยวซี่ได้ยางเดี๋ยวยางพายเบิ่งปลามันโดดขึ้นมาข้างในปูนครับว่าสิพาไปเบิ่งปลาโดดข้างปูนนะมาเบิ่งผลงานเพิ่นก่อนนี่ เอฟ ซี เอ้ยเออแนวเดียวไอ้ต้อยเด็ดแห้งเดี๋ยวไปเบิ่งปลาข้างปูน เอฟ ซี มันสิโดดให้เบิ่งนี่ล่ะ เอฟ ซี เห็นบ่ครับเอาลงไปบ่ทันมีหยังเด้ เอฟ ซี เดี๋ยวค่อยมึงเด้อข้าวเดียวเด้อเดี๋ยวบ่าวหมูสิถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่ล่ะสิฮอดสิบนาทีบ่ปลาปลาเพิ่นเอาขึ้นมาเทค่อยมึงเด้อมันโดดเห็นบ่ครับข้าวเดียวเห็นมีปลาอะไรเห็นบ่นั่นนั่นโดดก็สิไปไสคันโดดตรงกันเนี่ยกับเข้าหันเบิดเลย เอฟ ซี แต่ปลาโดดอยู่ข้างปูนก็หลายบ่ได้ถ่ายเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ปลามันกำลังโดดเพิ่นว่าเมื่อวานมันบ่โดดครับมื้อนี้มันมันขึ้นจังได๋บ่นี่ขึ้นหลายเบิ่งนี่ล่ะโดดโดดโดดเบิ่งนี่ล่ะ เอฟ ซี เฮ้ยเออโดดเขาโดดเขาเนาะเอาสู้มาคักเบิ่งคันสู้มาคักกะมือบ่นิ่งกะสิตีงเนาะกล้องเบิ่งเนี่ยเต้นดองแดงดองแดง เอฟ ซี เข้าเดียวเบิ่งมันโดดเบิ่งมันโดดเบิ่งครับไปใส่ครับเบิ่งเบิ่งโอ้ยตรงเอาอย่างเดียวเนาะน่าเพิ่นเอาเสียกห้อยไว้เนาะมันก็บ่เมื่อยแล้ว เอฟ ซี เห็นบ่ครับข้าวเดียวเป็นกิโลแล้วว่านั่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยโอ้เออ เอฟ ซี เอ้ยจังครับเที่ยวนี่จังครับจังครับอ้า เอ้ย บ่หมูว่าบ่ฮอดสิบนาทีดอก เอฟ ซี เดี๋ยวเพิ่นก็ได้เอาขึ้นไปเทอีกนี่ ตอนนี้บ่ฮอดสามนาทีเลย บ่ทันฮอดสามนาทีเลยมันโดดขึ้นมาขนาดนั้นแล้วครับ โอ้ปลาขึ้นครับเด้อปลา เอฟ ซี ปลาขาวกะ ขันเอาแหวานกะขนาดสิอยู่สอง ไอ้ สองสองห้า เอฟ ซี สองจุดห้าเนาะ แหสองห้า สามศูนย์ก็น่าจะได้อยู่ครับเบิ่งมันโดด ปลาสามศูนย์ ก็สิหัวสูบพอดี เอฟ ซี สองห้านี่จะจะโอเคครับแหสองห้าพอดี เดี๋ยวเดี๋ยวห้องยาลงไปเบิ่งข้างล่างครับปลาปลาสิพ่อกันบ่ครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับเห็นบ่ครับโดดขึ้นมาคางนี่แหละครับนี่ทางปูนนี่ดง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 นี่น่ะ มีแต่ปลา เอฟ ซี เลยแนวเดียวเลยครับนี่โดด โอ้ยบ่าวหมูก็ทั้งไทยทั้งเสียวเนาะเราถือกล้องอยู่ข้างน้ำ เอฟ ซี เบิ่งมันโดดเบิ่ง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  เบิ่งเบิ่ง เอฟ ซี เบิ่งเบิ่ง เออมีแต่ปลาไว้ต้อยครับขึ้นคักขึ้นแน่มื้อนี้ อันนี้ บ่าวหมูก็บ่แน่ใจเนาะว่า เอฟ ซี สิแนมเห็นบ่เนาะครับ มีแต่ปลาซิวครับผมนี่ปลาซิวแหสองศูนย์ครับนี่ โอ้ยขึ้นมาเป็นฝูงเลย เอฟ ซี ฝูงบักใหญ่เลย นี่ครับอยู่มุมนี่ นี่มีแต่ปลาซิวเลยครับนี่ เอ้ยขึ้นหลายครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยอ่อนซ้อนจะกล้องสิแนมเห็นบ่เนาะ เอฟ ซี เนาะ แต่ว่ามีแนวเดียวเลยครับปลาซิวทั้งนั้นเลยปลาซิวอ้าวครับเบิ่งเป็นฝูงเลยนี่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 ทั้งปลาซิวทั้งปลาขาวครับนี่ขึ้นเป็นฝูงเลย นี่อยู่มุมนี่ครับนี่เอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง หว่านแหลงเทีเดียวนี่พ่อเลย เอฟ ซี นี่แหปลาซิวครับนี่สุดยอดเลยหลายครับนี่เออสุดยอดเลย เออจะไหนครับแท้ โอ้ยผมมีแห เอฟ ซี เอ้ยแหสองศูนย์ เอา เอฟ ซี ครับเดี๋ยวมาถ่าเบิ่งกันครับ พอดีมีไปพ่อใหญ่เพิ่นว่านแหอยู่ผู้หนึ่งครับมาเบิ่งปลากลุ่มนี่แหละกลุ่มบ้าหมูว่านนี่ เพิ่นเอาแหได้มาครับว่านแหปลาซิวครับ เอฟ ซี สิได้บ่ โอ้ยคักๆเลย เอฟ ซี เอ้ย ว่านบ่ไปใส่แล้ว ทั้งปลาซิวทั้งปลาขาวครับ อันนี้ของพ่อใหญ่นี่แหได้แม่นบ่นี่ เบิ่งเบิ่ง เอฟ ซี สิเข้าหลายบ่ เนี่ยมันห้าวไอ้ขึ้นมาครับขี้ดินบ่ได้เนาะมันต้องห้าวขึ้นจังซี่เนาะ โอ้ย เอฟ ซี เอ้ย มันตัวน้อยเนาะขนาดแหได้ยังรอดเนาะ โอ้ยปลาซิว เอฟ ซี ปลาหลายๆเลยครับแต่ว่าบานขึ้นมาได้ซ้ำมันล่ะ มันรอดเนาะมันตัวน้อยนะ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับดำๆนี่มีแต่ปลาเลยครับนี่นี่มุมนี่ปลาทั้งนั้นครับนี่ปลาซิว ปลาซิวครับนี่ขึ้นเป็นกลุ่มเลยนี่อยู่นี่ จักสิแนมเห็นบ่เนาะในกล้องเนาะแต่ว่าเป็นดำๆนั่นปลาเด้ครับบ่แม่นก้อนหินเด้ แต่สิมีก้อนหินแน่แต่ว่าเขาสิอยู่นำกันนะ เอฟ ซี แต่ว่าปลาน่ะดำๆมันเป็นก้อนเลยนั่น มีแต่ปลาเลย โอ้ยคักอีหลี แต่เป็นหักเป็นปลาตัวน้อย เอฟ ซี ครับแหต้องสองศูนย์ สองห้าไปสั่นครับ สามศูนย์นี่ก็ ก็หวังผลยากแน่เนาะเพราะว่าปลามันตัวน้อย เอฟ ซี ครับ ประมาณนี้แหละ เอฟ ซี ครับหน้าฝายเนาะหน้าประตูน้ำ เป็นอ่างเก็บน้ำตำบลหัวฝายครับ เอฟ ซี ครับตำบลหัวฝายอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ นี่แหละวิถีชีวิตเนาะหาอยู่หากิน คนบ้านเฮา ถ้าน้ำแห้งน้ำมีจังซี่ก็หาอยู่หากินก็เป็นพวกปลานี่แหละครับผม ซุ่มนึงเพิ่นก็พุ่นละ ตกเบ็ด ปลากดปลาขะแยงเนาะ อันนี้เพิ่นก็หาปลาขาว เป็นภูมิปัญญาเพิ่นดอกนี่ภูมิปัญญาเพิ่นใส่เสือกครับ มัด เฮ็ดเป็นโตงเนาะ โตงเอาปลาดักปลาให้ปลากระโดด จังซี่ล่ะ เอ้าคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผมให้เบิ่งแล้วถืออกถือใจอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องลำนำอีสานเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวหมูละ เอฟ ซี ครับสุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม